สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง ซีแนมสองสี่ห้าเนาะวันนี้จะเป็น random นะคะ แล้วก็มาในคลิปสั้นๆเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ลงคลิปช้านิดนึงอะ มาดูซิว่าตอนนี้เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอดูอารมณ์ของเขาหน่อยตอนนี้ อารมณ์ที่เขามีต่อคุณตอนนี้ คนที่มาเจอคลิปเนี้ยเป็นยังไง อารมณ์ของเขาเนาะอะ ใบแรก อืม เขาส่องนะ ส่องแล้วคอยเฝ้ามองคุณอยู่ รวมถึงมีการโฟกัสในเรื่องของคุณมากๆเลยทีเดียวในตอนนี้ อืม เขามองว่า มีอารมณ์แบบ เฮ้ย อยากให้เรื่องของเราสองคนน่ะ มัน ยังคงวนเวียน ยังคงไปด้วยกันอยู่อย่างเงี้ย มีอารมณ์แบบกลัวๆเหมือนกันนะว่าแบบ เฮ้ย เราจะจบกันไปไหม หรือจะอะไรหรือเปล่า เรื่องของเราเนาะ มีอารมณ์อยากให้มันวนเวียนกัน อืม เนี่ยตัวเขาเองอะถึงแม้จะทำหน้านิ่งทำเหมือนไม่สนใจทำเหมือนแบบเฮ้ยชิลๆแต่จริงๆแล้วอะตัวเขาอะก็มีอารมณ์แบบรู้สึกกับคุณมากอยู่นะเอออยากที่จะไปต่อ อืมแล้วตัวเขาเองอะมองว่าอาจจะมีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรด้วยนะคะแบบว่าอยากให้เรื่องของเราอะมันไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีการมูอะเออมูนึกถึงคุณเนาะอะไรอย่างเงี้ยมูมู อาแล้วยังไงต่อเขาอารมณ์ไหนกับคุณอีก อืม ว้าวสิบถ้วย อารมณ์แบบ รักคิดถึงอยากเป็นครอบครัวเนาะเอออารมณ์รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเราเป็น อะไรที่แบบเหมือนเขามีความสุขอะได้อยู่กับคุณ Page of Cups เนี่ยอยากที่จะแสดงออกความรู้สึกเนาะกับคุณมากๆเลยตอนนี้อยากจะแบบมีอะไรก็อยากจะทำให้คุณรู้ถึงความรู้สึกของเขาอืมเนี่ยแล้วก็อยากที่จะทำอะไรที่มันชัดเจนให้กับคุณนะ อยากทำอะไรสักอย่างแหละ action เนาะอย่างรวดเร็ว เข้ามาหาคุณ อืม ตัดสินใจแล้วตอนแรกอาจจะมีการลังเล Two of Cups เพราะว่าเขารักคุณไงคะเนี่ยเขารักคุณ เออเขาอยากบอกนะว่าเขารักคุณอารมณ์ความรู้สึกเขาตอนนี้เนาะหวานนะเป็นอะไรที่หวานๆอืมแล้วยังไงอีกเอ่ย อารมณ์ประมาณไหนอีกวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะขอโทษด้วยนะคะก็ เร่งรีบเนาะในการอัดคลิปนิดหนึ่งอืม เขาอารมณ์ประมาณไหน อืมเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยหลงใหลในตัวคุณมากๆณตอนนี้รู้สึกว่าคุณดูดีคุณมีเสน่ห์ มีเสน่ห์อะแล้วไงอีก เนี่ยแต่เขาก็ไม่แน่ใจเนาะว่าแบบเฮ้ยคุณเองตอนเนี้ยจะแบบยังไงเขามองว่าเขามองว่าคุณดูแบบดูเอาเรื่องเขาหรือดูแบบจะไม่ยอมเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนแบบเนี่ยเหมือนเหมือนจะไปกินเขาหรืออะไรเขาด้วยนะเขารู้สึกว่าเหมือนคุณเองอะมีเสน่ห์เหลือร้ายด้วยอะแบบเหมือนแบบ คุณกำลังจะไปกลืนกินเขาอะ เออ เหมือนเขาจะหนีคุณไม่พ้นน่ะ เนี่ย แต่ว่าเขาเองเขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงให้กับคุณน่ะค่ะ อืม ความรู้สึกที่เขามีให้ค่อนข้างหนักแน่น อืม อะ อุ๊ย แล้วเขาก็มองว่าเนี่ย เขาอะไม่อยากให้เรา สอง คนเป็นแบบเนี้ย เออ ที่แบบต้องเดินกันไปคนละทางหรือต้องแยกทางกันเนาะ เขาอยากให้เราแบบ ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อะไรกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่อยากให้ห่างหายกันไป หรือว่าเขามองว่าคุณอาจจะเริ่มลังเลแล้วหรือเปล่าในการที่จะแบบ เอ๊ะ ไปคนละทางกับเขาไหม แต่เขาก็จะแบบทำเนียน ๆ เข้ามา อารมณ์ประมาณว่าแบบ "อะไรเหรอ ไม่รู้เรื่อง" อะไรอย่างเงี้ย เออ เข้ามาหาคุณเนาะ อะ แล้วยังไงอีก ขอดูข้อความเขาซิ ข้อความ เขาบอกว่า "คุณทำฉันเสียใจ You hurting me" เขาบอกคุณทำเขาเสียใจนะตอนเนี้ย เออ เสียใจเรื่องของคุณอยู่ You are the one and only เขาบอกคุณคือที่ หนึ่ง คนเดียวในใจนะ เขาค่อนข้างจริงจังนะกับคุณเห็นเปล่า เขา จริง ๆ เขาเห็นว่าคุณเป็นครอบครัว เป็นคนรัก เป็นคนที่ใช่ของเขา I wanna be with you เนี่ย เขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับคุณ เขาไม่อยากให้คุณไปไหนหรอก เออ อยากอยู่กับคุณนั่นแหละ You already got me เขาบอกว่าคุณน่ะได้ใจเขาไปแล้วนะ อะไรไปแล้วนะ เออ จริง ๆ แล้วอะ เนาะ อา แล้วยังไง Are you kidding me เขาบอกว่าคุณน่ะจะล้อ ข คุณล้อเขาเล่นหรือเปล่าเนาะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณพูด หรือว่า เฮ้ย อย่างที่บอกเขารู้สึกได้ว่าคุณลังเลว่าแบบ เอ๊ะ จะไปต่อกับเขาดีหรือยังไง เออ จริงหรือเปล่า อะไรเงี้ย เขาอยากให้เป็นเรื่องล้อเล่น Do you love me เนี่ย ตอนเนี้ยเขาไม่แน่ใจนะว่าคุณยังรักเขาไหม อะไรเขาไหมเนาะ ยังต้องการเขาไหม I'm missing you เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณมากเลยนะในตอนเนี้ย คิดถึงคิดถึง โคตรคิดถึงเลย อืม I can't got you out of my head เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะลบเลือนคุณไปจากหัวได้เลยนะ เออ คุณไปวิ่งเล่น คุณไปวนเวียนอยู่ในหัวเขาเนาะ อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย